เป็นคู่ที่คบหาดูใจกันมาอย่างยาวนาน แต่ความหวานความคลั่งรักของคู่นี้ก็ยังไม่เคยแผ่วเลยค่ะ
สำหรับคู่รักว่าที่บ่าวสาวอย่างณเดชน์และญาญ่าล่าสุดค่ะในวันที่ 28 เมษายนก็ได้มีงานเปิดตัวภาพยนตร์ Home Sweet Home Rebirth งานนี้พี่แบร์ก็ไม่พลาดที่จะหอบช่อดอกไม้มาเป็นกำลังใจให้หวานใจสุดสวย เรียกว่าความหวานของคู่นี้ก็อบอวลไปด้วยความรักทั้งงานมดไต่ไปทั่วทั้งงานจริงๆค่ะคลิปนี้รวบรวมโมเมนต์ความฟินมาฝากแฟนๆกันต้องขอขอบคุณทุกภาพและเครดิตคลิปนะคะ
ขอดูชื่อ เทปที่เดินต่อไปอะครับ คุณธนัท วิวัฒน์กับคุณ ศิลการสุภเกียรติ ต่อด้วยคุณเอกทัศน์เลยนะ ก็คือเดินไปสามคนเลย ถ้าเดิน ไม่หนูฝากบอกเขาให้มองหาพี่หลุยก็ได้เนี่ยบอกน้องคนเนี้ยได้
คู่แรกครับขอเสียงปรบมือให้กับคู่หูคู่กับซีรีส์แฮกเกอร์และเอสเอพีโซ่ครับผม
กันน้องๆเลย
เดินขึ้นมา ซุปเปอร์สตาร์สุดฮอตแห่งเมืองไทยญาญ่าอุรัสยาซุปเปอร์
ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนใน Home Sweet Home Rebirth ครับผม เสียงที่จะร้องนะครับดังได้เรื่อยๆฮะ จนกว่าจะถึงบนเวทีห้ามหยุดครับผม ขอเสียงปรบมือให้กับคุณเดชน์พลเดชครับผม เอาละครับถึงช่วงเวลาที่หลายแต่เดี๋ยวก่อนนะครับ วันนี้เราขาดนักแสดงนำตัวเด่นอีกหนึ่งคนนะครับหนึ่งวายร้ายของเรานะครับ
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ